Psychedelic party es buena sensación. Psychedelic party, eso sí es el
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ trick การ Reset Service นะครับ สมมุติว่า ท่านใดที่นำรถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ในร้านที่เราแบบว่า ใช้บริการอยู่ประจำแล้วก็ถือน้ำมันเครื่องไปแล้วให้เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็สามารถเรียกว่ากลับมาที่บ้านแล้วก็กด Reset Service ได้ ซึ่งร้านบางร้านเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการที่จะใช้ฟังก์ชันการ Reset Service ของรถยนต์ Mercedes Benz ครับ ทีนี้ผมได้ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ซื้อน้ำมันเครื่องแท้นะครับจากศูนย์บริการ และก็ ซื้อไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับจากศูนย์บริการเช่นกันนะครับ เราก็ไปให้ร้านข้างนอกเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าศูนย์บริการเนี่ยจะเรียกว่าบอกว่าเวลาเราเข้าไปแต่ละครั้งศูนย์บริการจะขอให้เราเนี่ยใช้บริการก็คือพวกเช็ค Service A Service B นะครับ Service A plus อะไรอย่างเนี้ย คือเวลาเราเข้าไปใช้บริการเนี่ย เนื่องจากว่าทางศูนย์เนี่ยเขาอยากให้เกิดการ ดูแลอย่างปลอดภัยครบถ้วนมากที่สุดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สำหรับสุภาพสตรีผมว่าก็ไปใช้บริการที่ศูนย์ได้ เพราะว่าไหนๆก็ซื้อน้ำมันเครื่องแล้ว ซื้อไส้กรองน้ำมันเครื่องแล้ว แล้วเราก็ไปเปลี่ยนที่ศูนย์ แล้วก็ให้เขาเช็คระบบต่างๆได้เลย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมเองเนี่ยเราก็ มีพื้นฐานในการใช้รถยนต์พอสมควรนะครับ หลายๆท่านก็มีประสบการณ์ในการใช้รถยนต์พอสมควร ผมว่าก็ไปซื้อน้ำมันเครื่องไม่จำเป็นต้องซื้อที่ศูนย์ก็ได้นะครับ แต่ขอให้เกรดน้ำมันเครื่องเนี่ยเหมาะกับเครื่องยนต์ในรุ่นของเรา แล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องก็ขอให้มีคุณภาพโดยที่ มีการกรองน้ำมันเครื่องที่ดี พอที่จะสามารถกรองพวกเศษตะกอนเศษตะกันต่างๆ เวลาเครื่องยนต์ใช้งานก็จะมีเศษเขม่าต่างๆนะครับ ดังนั้น ตัวผมเองเนี่ยได้ซื้อแล้วก็ไปให้ร้านสนิทสนิทกันนะครับ ร้านไหนก็ได้นะครับ แต่ร้านที่ผมสนิทกันเนี่ยเขาคิดแค่สองร้อยบาทเองนะครับ ก็ หลายๆท่านก็อาจจะมีช่างที่มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญในการที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนไม่ยากนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เวลาช่างเขาเปลี่ยนแล้วเนี่ยตัวระบบครับ ระบบรถยนต์ครับ เวลาเรา เตรียมที่จะเดินทางระบบเหมือนแบบ ต้อง จัดการ reset service ครับ คือ Service B ครับ จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละ service เนี่ยก็จะมีการตรวจสอบหลายอย่างนะครับ เช่น เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนน้ำมันพวงมาลัย power เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายอะไรแบบนี้นะครับ เขาบอกว่า Service B เนี่ยมันคือ overdue ไปแล้ว กิโลนะครับ ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยผมมองว่าอย่างเช่นน้ำมันเกียร์เนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็ เวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้ายทางศูนย์เนี่ยจะเปลี่ยนให้ทั้งคู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เลยมองว่าเอ๊ะผมก็ไม่ค่อยใช้บ่อยแล้วช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราก็เดินทางไปกับเจ้าตัวเล็กด้วยอะไรด้วย ส่วนใหญ่ผมก็ใช้อีกคันหนึ่งก็คือรถตู้ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่า จะยึดการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียว สมมุติเราไปที่ศูนย์เนี่ยศูนย์เขาก็จะทำตาม pattern นะครับของเขาว่าจะต้อง เช็คตรวจสอบอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งเราก็ ต้องเคารพในส่วนของการปฏิบัติของศูนย์ เพราะว่าศูนย์เขาก็จะมีแบบว่า standard ของเขา แต่ถ้าเราอยากที่จะดูแลรถของเราเองนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของผม ช่างได้เปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ระบบยังขึ้นคำว่า Service นะครับ Service บี เอฟ บี เอฟ นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราเราเราสตาร์ทเหมือนเหมือนจะพร้อมสตาร์ทรถ Service B นะครับ Overdue นะครับสองร้อยอ่ะไม่ใช่สองร้อยครับ สองพัน กิโลก็คือเกินมาแล้ว สองพัน กิโล รถคันนี้วิ่งมาประมาณ น่าจะประมาณแสนแสนกว่า นะครับแสนเจ็ด แสนเจ็ดเก้านะครับสามห้าศูนย์นะครับบางทีแบบว่ายังไม่ถึงรอบผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปพอสมควรนะครับ ก็ที่ผ่านมา เราก็ดูน้ำหนักการใช้ รถยนต์ของเรานะครับ บางทีมีโปรโมชั่นดีๆ ผมก็เอาเข้าไปเปลี่ยนนะครับ ก็ยังไม่ถึง due ผมก็เข้าไปเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เวลาเราไปเปลี่ยนทีนึง เราก็จะได้รับเหมือนกับว่า เอกสารแบบนี้ครับ ทางศูนย์ก็จะมีแจ้งเตือนว่าจะครบ due อีกครั้งเมื่อไหร่นะครับ แต่ระบบเนี่ยจะเป็นตัวยืนยันเลยว่าผมอะครบ due service B แล้วนะนะครับ แล้วก็ overdue มาแล้ว สองพัน กิโลครับ รถยนต์คันนี้วิ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ กิโลครับ แล้วเรามาดูวิธีการเราจะไม่ให้มันขึ้นนะครับ ปกติมันจะขึ้นมาทุกครั้งเลยเวลาเราแบบว่า สตาร์ทเครื่องครั้งแรกนะครับ เราจะไม่อยากให้มันขึ้นมาอีก เราก็สามารถกด reset ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ reset พร้อมกันครับ ครับทีนี้เวลาเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการ reset นะครับ ต้องกดสองปุ่มนี้พร้อมกันครับ ปุ่มโทรออก กับปุ่มโอเคครับ เมื่อเรากดปุ่มโทรออกแล้วก็กดปุ่มโอเคพร้อมกันนะครับ หน้าจอจะทำการเข้าสู่ฟังก์ชันที่สามารถรีเซ็ตได้ครับ เราจะกดไปพร้อมกันเลยนะครับ เนื่องจากมือผมไม่ถึง เดี๋ยวผมกดแล้วก็ให้มันขึ้นหน้าจอนะครับ น่าจะกดประมาณสักสิบวิพอครับ ครับผมกดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสองปุ่มนี้หนึ่งกับสองนี้นะครับ พร้อมกันเลยนะครับสิบวินะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ หน้าต่างนี้จะบอกถึงข้อมูลของรถยนต์ครับ สมมุติเรากดโอเคนะครับ เรากดโอเคเข้าไป เราจะได้ทราบข้อมูลครับก็คือแบตเตอรี่ครับ อันนี้ดีมากๆ สมมุติว่าใครอยากที่จะเช็ค ระดับของแบตเตอรี่ว่า เอ๊ะ แบตเตอรี่ของเราเนี่ยมีความพร้อมไหม แบตเตอรี่เสื่อมหรือยังนะครับ สามารถกดเข้ามาดูก็ได้นะครับ เราจะมาดูกันตรงนี้ครับ ถ้าแบตเตอรี่ขึ้น สิบสองจุดสาม โวลต์ครับ สิบสองจุดสาม โวลต์เนี่ยแสดงว่าระดับปริมาตรของกำลังไฟนะครับ ถือว่าเหมาะสม ดังนั้นเนี่ยเวลาเรา จะดูว่าเอ๊ะรถเราเหมาะสมกับการที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วหรือยังนะครับ หรือแบตเตอรี่เราเสื่อมหรือยัง มันจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด กว่าๆครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นลูกนี้เนี่ยมันเคยขึ้น สิบเอ็ด กว่าๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนในรอบ สาม หรือ สี่ ปีนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพสำหรับ เกรดเดียวกับรถยนต์ที่เขาให้มานะครับเราก็สามารถดูได้ว่าเอ๊ะแบตเราเสื่อมแล้วหรือยัง เราก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้ครับ กลับไปอีกครั้งนะครับ เนื่องจากว่าพอเรากดปุ่มนะครับโอเคกับปุ่มโทรออก พร้อมกันจะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ เราก็กดโอเคเข้าไป เราจะเห็นในส่วนของรายละเอียดของแบตเตอรี่ครับ แล้วเวลาเรากดในส่วนของข้อมูลนะครับ เราสามารถดูได้ว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยมีรหัสตัวถังนะครับ รหัสเครื่องยนต์นะครับเป็นรหัสอะไร เป็น Engine เป็นรุ่นของ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง นะครับ นี่คือรหัสเครื่องยนต์นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ เราก็สามารถเหมือนแบบว่าดูรายละเอียดของรถยนต์ได้ ก็เป็นอ่าหนึ่งฟังก์ชัน hidden function ของรถยนต์ Mercedes Benz หรือเปล่า แต่ก็เขาเขาเขาก็ไม่ได้แบบว่าอ่าห้ามให้เรากดดูนะครับ แต่ผมว่ามันมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือเราสามารถดูว่าแบตเตอรี่เราอะเสื่อมแล้วหรือยังนะครับ ถ้าแบตเสื่อมนะครับ มันจะขึ้นประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้า เนี่ยเริ่มเสื่อมแล้วครับ ของผมยังขึ้น สิบสองจุดสาม แสดงว่ายังใช้ได้ดีอยู่ครับ เราก็กด back กลับไปนะครับ วิธีการรีเซ็ตครับ เราเลื่อนเข้ามาที่คำว่า Assist Plus ครับ ด้านล่างสุดครับ แล้วก็กดโอเคครับ คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถเช็คได้นะว่า Service Data ของเราคืออะไรนะครับ ตอนนี้เราควรเข้ามาในส่วนของการใช้บริการก็คือ Service Code B นะครับ Workshop Code ก็คือ หกศูนย์หก ผมก็ไม่ได้รู้ในส่วนของ in detail มากนักนะครับ ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง แต่ผมว่ารถยนต์ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ ผมก็เลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าตอนนี้ผมมาเกินมา สิบห้า วันแล้วนะ แล้วก็วิ่งเกินมาเนี่ย สองพัน กิโล คุณควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ เราก็กลับเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปอันข้างล่างครับคำว่า full service ครับ แล้วคลิกโอเคครับ แล้วก็มาเลือกที่ confirm service นี้ครับ ทวนอีกครั้งนะครับ กลับไปหน้าจอนะครับ เราก็กดในส่วนของอ่าปุ่มนะครับสองปุ่ม สองปุ่มนี้ นะครับสองปุ่ม นี่ผมลองใช้มือสองมือกดนะครับเนี่ยแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าจอนี้ แล้วเเลื่อนมาที่คำว่า Assist Plus ครับ เลื่อนมาที่คำว่า Full Service ครับ เลือกมาที่ Confirm Service ครับ แล้วเลื่อนมาที่ Yes ครับ Service เนี่ย carry out แล้วหรือยังนะครับ เราก็บอกว่า carry out แล้วนะครับ เราก็ confirm ครับ เขาบอกว่า Full Service Complete ก็เป็นหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้กดได้โดยที่เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องข้างนอกครับ แล้วเราก็กด reset ด้วยตัวของเราเองครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เดี๋ยวเสียบเข้าไปใหม่นะครับ เสียบเข้าไปแบบว่า เหมือนจะสตาร์ทรถ ก่อนหน้านี้ขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้ขึ้นไหม ไม่ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ เครื่องยนต์พร้อมที่จะทำการสตาร์ทไม่ขึ้นแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ ที่เอามาแชร์กันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ